กด Subscribe นะครับ เพื่อชมงานรองเท้า แล้วก็พาเที่ยวเมืองดูไบ แล้วก็พาเที่ยวหาแคมป์คนไทยตามแคมป์ต่าง คราบกาวพลาสติกที่มันเลอะนะมันติดแน่นมาก เราต้อง ใช้น้ำมันสน ใช้น้ำมันสน แล้วก็แต่งยางมาเพื่อถู มันไม่ใช่กาวธรรมดาแบบกาวเหลือง ถ้ากาวเหลืองๆแบบบ้านเรานะมันทำความสะอาดง่าย แต่นี่มันเป็นกาวพลาสติกมันติดแน่นนะครับติดเหมือนกาวตาช้างเลย แต่ที่นี่เขาจะไม่ใช้กาวตาช้าง เพราะว่ากาวตาช้างเนี่ยมันทำให้หนังเสีย ติดทุกถ้าทำเลอะตรงไหนมันจะแข็ง แข็งแล้วก็หนังก็ถลอกเลยไม่ใช่กาวร้อนนะครับที่นี่ใช้กาวพลาสติก กาวพลาสติกนี่ต้อง ใช้ความร้อน
รายได้จากการขายแร่
กาวพลาสติกนะครับ กาวพลาสติกนี่ต้องใช้ความร้อน
หนีไกลบ้านมา
ต้องทาทิ้งไว้
เข้าเมืองทุกคราหน้า
นะครับ ทาทิ้งไว้
แล
อย่างน้อย15 นาที
ลูกน้องนั้นคือตำแหน่ง
ทาทิ้งไว้15 นาที แต่เวลาติดนี่ก็
ที่เจ้านายเรียกลูกชายพ่อ
ไม่ถึง1นาทีนะครับ เขาเรียกยังไงอ่ะไม่ถึง1 นาที
เงินก้อน
ใช้ความร้อนนะ
น้อยๆที่ลูกทยอยส่งถึงทางบ้าน
ถ้าใช้มัน ก็จะไม่ดีมันก็จะร้อนเกิน
คงซ่อมแซมฝัน
ร้อนเกินมันก็
ที่พ่อแม่นั้นอดใจเฝ้า
ยาง พลาสติกมันก็จะทำให้หนังถลอกได้
รอ บ้านเสาไม้อยู่คา
ต้องใช้เวลาที่ถูกต้อง
มุงยาหลังเก่ามอซอ
พออัดอะไรเสร็จพอประกบปุ๊บก็
น้องสาวอยากเข้าเรียนต่อ
ไปเข้าเครื่องนะมันมีเครื่องอัดนะ
เชื่อเถิดพ่อลูกพอรับไหว
เครื่องอัดตัวนี้ มาตรฐานมากครับ ถ้าราคาจะหลายหมื่น
ยังจำฝัง
อันนี้ ถ้ากาวเหลืองนี่มันหลุดครับ
ใจ เสื้อที่พ่อใส่ทำ
งานวิทยาลัยเข้าครับ ออเดอร์สั่งมาเยอะมาก เป็นงานพื้นพลาสติกนะครับ อัดด้วย ความร้อนนะครับ ใช้กาวพลาสติก วิธีทำต้องใช้ยางนะครับใช้ยางมาถูเพราะว่ากาวพลาสติกที่มันเลอะมันติดแน่นเห็นกล่องไหมครับกล่องเพียบเลยครับ ออเดอร์เยอะมาก ออเดอร์วิทยาลัยนะครับขอแค่นี้นะครับ ตู้อัดรองเท้าแบบหนังหุ้มกระทงนะครับใช้ความร้อนเหมือนกันที่นี่ใช้กาวพลาสติกหมดนะครับไม่ใช้กาวเหลืองกาวเหลืองเฉพาะหนังหน้าเท่านั้นครับ